โว้ โอ้โห คุ้มครับผม คุ้มคุ้มคุ้มนะครับ นี่ครับมีแอชลีย์โคด้วยนะครับผมนะฮะเป็นไอคอน Prime เนาะนะครับอู้นะครับทีมก็โอเคอยู่นะ มีเลโอเนลเมสซี่นะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วก็ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 20% ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,450 เท่านั้น ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวลาวด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โดนไมค์ป่าวะ อ่ะโอเคครับผมก็นะฮะวันนี้ก็มี ID มาขายนะครับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ลูกค้านะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทัวร์ ID นี้กันนะครับผมว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะฮะก็นะครับผมจะมีเลเวลอยู่ที่ 46 นะครับ ก็คิดว่าด่านทุกด่านนะครับ ก็น่าจะปลดล็อกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะในส่วนของตรงนี้ครับภารกิจตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Star Pass กันก่อนเลยนะครับ ว่าไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะอุ้ย Star Pass ก็ยังไม่ได้เล่นว่ะทุกคนโอ้โห เหลือเวลาอีก16 วัน นะครับ ก็นะฮะถ้าหากใครซื้อไปก็ยัดอีกนิดนึงนะครับผมไม่น่ายากนะเพราะว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันก็มาได้ไกลแล้วล่ะนะครับ เก็บ 2 วันเนี่ยก็ได้ 20 กว่าละถ้าหากเก็บเองนะครับแล้วที่เหลือก็นะครับตามวันนี้เลยนะอีก 16 วันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็นะไปยัดอีกนิดหน่อยนะครับไม่น่าจะเยอะมากนะโอเคครับผมมาดูในส่วนของโอ้มีเงินเยอะอยู่นะ 58M นะครับถ้าเทียบกับตอนนี้เนี่ยนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเตะตอนนี้นะครับราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะเงินหายากมากนะครับในตอนนี้นะฮะก็นะครับมีเงินอยู่ 58M นะเยอะนะครับ แล้วก็ มูลค่าทีม 366 ล้าน เยอะนะเยอะเยอะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูทีมนะ ผมเห็นเขาตั้งขายของไว้ด้วยนะครับไป มีอยู่ 5 ตัวนะครับที่ขายได้นะครับผมก็โอ้ เป็นตัวธรรมดานะครับผม นะครับขายอยู่ทั้งหมด 5 ตัว นะครับส่วนพวกนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับ เจ้าของเขาไม่ได้เข้ามาในเกมประมาณ3 วัน 4 วันละนะครับผมถ้าหากมีใครที่จะทักมาซื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ เจ้าของ ID เนี่ยนะครับเขาเล่นให้ด้วยนะเล่นในระหว่างที่รอคนมาซื้อนะครับ ให้เก็บแต้มเก็บตั๋วอะไรต่างๆนะครับ ให้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ มาดูในส่วนต่อไปกันเลยครับผมตรงในทีมกันบ้างนะครับ โอ้โห คุ้มครับผม คุ้มคุ้มคุ้มนะครับ นี่ครับ มีแอชลีย์โคด้วยนะครับผม นะฮะ เป็นไอคอน prime เนาะนะครับ นะครับทีมก็โอเคอยู่นะ มีเลโอเนลเมสซี่นะครับนิชานะครับผมนี้ก็ยิงคมยิงแรงเนาะโอ้โห มีเอ็มบัปเป้ด้วยครับ ทีมนี้เนี่ยนะครับ ประสานความเก่าแล้วก็ความหนุ่มเข้าด้วยกันนะครับผมนะนี่ครับความเก่าก็เนาะซีดานบาสเตียนนะครับผม แล้วก็เตโกซิวาแอชลีย์โคนะครับ แล้วก็มีพลังหนุ่มด้วยครับฮาคิมมี่นะฮะ แล้วก็เบลลิงแฮมนะครับเอ็มบัปเป้นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับผม แล้วยิ่งเป็นตัวทองแล้วด้วยนะครับมาร์ติเนสครับ เป็นเวอร์ชั่นจูบถุงมือนะครับด้วยนะฮะ ของผมเนี่ยยังใช้แบบถือเหรียญอยู่เลยนะไอจูบเหรียญหรือยกเหรียญนี่แหละจำไม่ได้ละนะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวสำรองกันบ้างนะครับผม แต่สำหรับ boost นะครับ แล้วก็อัพเวลตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมเรียกว่าอัพเวลนะทุกคนเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะก็คอมเมนต์เอาไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยอัพ25 30เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับผมเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาที่เราโอนย้ายเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับพวก 30 อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ได้แพงมากนะอ่ะประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้มันต้องประมาณนี้แล้วนะครับผม เพราะว่ามันมาหลายซีซั่นแล้วเนาะ มาดูทางด้านตัวสำรองอ่ะสำหรับตัวสำรองไม่มีนะครับ แล้วก็ นักเตะมีอยู่ 25 นะครับ ตรงนี้นะครับเขาน่าจะเอาไปอัพทีมหมดแล้วนะครับผมก็จะมีนักเตะที่ให้มานะครับของหรือว่าอะไรเนี่ยนะน้อยอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะก็จะมีแบบตัวที่ได้มาจากพวก rank อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็ถ้าพูดถึงอะไรมันก็น้อยแต่ผมคิดว่านะอะไรคงน่าจะอยู่ในอัพ skill พวกนักเตะแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามันขายไม่ออกอยู่แล้วแหละเนาะนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะเอาไปแลกนู่นแลกนี่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าคนที่ซื้อ ID ไปแล้วเนี่ยเนาะโอเคครับ มาดูท่า skill กันบ้างครับผมมีท่า skill อะไรให้เราบ้างนะครับ สำหรับท่า skill นะครับก็โอเคมีเอาชิงด้วยส้นนะครับ rainbow นะครับเตะหลอกเปิดทางเปลี่ยนเลนโอเคครับครบนะครับค่อนข้างที่จะครบนะครับสำหรับท่า skill นะครับที่ให้มานะฮะเดี๋ยวผมนับให้นะ1 2 3 4 5 6 7 ท่านะครับผมสำหรับท่า skill นะก็ มี heal shop นะครับที่ ยังไม่มีนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นหรอกเนาะบางคนก็ใช้กันอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับท่า skill นะก็เพียงพอแล้วล่ะนะครับ ทางด้านของ skill boost เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอัพ skill boost เนี่ยทั้งหมดนะครับเป็นอยู่ที่ 17 นะครับผม 17 skill boost เวล 17 เวล 17 โอเคโอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 17 นะครับ 7 แล้วก็ส่วนอันที่เขาไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยหรือว่าเป็นนักเตะที่ skill boost ไม่ได้ตรงกับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอัพเยอะอยู่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น 17 นะที่ผมดูนะครับเนี่ยทั้งนั้นที่ตัวที่เขาใช้อยู่เนี่ยอัพแค่ 15 15 เท่านั้นเองนะครับ โอ้โหครับสำหรับค่าพลังเนี่ยขอดูค่าพลังหน่อยดิ มาร์ติเนสผมกับมาร์ติเนสตัวนี้มันคนละรูปกันอ่ะพลังมันก็เท่ากันแหละเนาะนะครับเดี๋ยวขอดูพลังเอ็มบัปเป้หน่อยดิขอส่องสักนิดนึงนะครับเป็น skill boost ความเร็วนะครับโอ้โห เอ็มบัปเป้แม่เจ้าโคตรเตะโคตรอึดโคตร skill ครับราคา 39M นะสำหรับ work rate เนี่ยดีเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับใช้ดีใช้ได้นะครับผมอย่างโหดนะฮะมาขอดูหน่อยดิค่าพลังยิงแรงมันจะยิงแรงขนาดไหนวะโอ้โหริชาครับผมโอ้โหครับไอ้2ตัวนี้มันโคตรวิ่งโคตรอึดเลยครับผมโอ้โหพลังยิงครับ152แล้วก็ บวกกับอีบวก boost อีกนะครับอีก28ครับผมโอ้โห เป็นเท่าไหร่แล้ววะน่ะ170 170เกือบ180อ่ะโอ้โหแล้วก็ตรงนี้อีกครับผมทะลุแล้วครับผมนะฮะยิงคมยิงแรงนะครับเรื่องของความเร็วนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเคยโดนริชาริสันเนี่ยยิงแล้วประตูมาร์ติเนสเนี่ยเซฟไม่อยู่2ครั้งด้วยกันนะครับแบบโดนมือแล้วก็เข้าประตูไปอ่ะโอ้โหมันยิงแรงมากๆนะครับผมริชาริสันตัวนี้ครับผมนะครับ 34M นะครับโอ้โหเนี่ยนะครับผมเงินเนี่ยน่าจะเสริมได้อีกสักตัวนะครับถ้าหากใครจะซื้อมาเป็นตัวสำรองนะก็ถ้าหากจะหาตัวสำรองเนี่ยก็น่าจะได้เยอะอยู่นะในงบ 58M นะครับ นะฮะคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับ จูดนี่ผมมีอยู่นะไม่ได้ว้าวอะไรเอ้ยแต่แอชลีย์โคยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ อู้พลังความอึดเยอะขึ้นนะครับโอเคน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยปกติ work rate สูงกลางนะครับความเร็วมีนะครับก็เป็นแบ็กสไตล์ความเร็วเนาะมีเปิดบอลนะครับเลี้ยงบอลคลองบอลคลองบอลนะครับก็มีพวกสไลด์เน้น tackle อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอชลีย์โคนะครับก็มีไอคอน prime 1ตัวนะครับก็ไอคอนจาก107เนี่ยอีก2ตัวนะครับโอเคเลยกองหลังกองหลังคนนี้ นี่ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นกองหลังที่เนี่ยความคล่องแคล่วว่องไวอ่ะมันผมชอบนะกองหลังที่มันไม่ช้าอะไรอย่างเงี้ยกลับตัวเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ แบบเวลาที่เราโดน press โดนอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะแบบเหมือนจะไม่ได้หลุดเป็นทุ่งอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะกลับมานะอีกอย่างหนึ่งมัน work rate สูงๆด้วยนะ อะไรอย่างงี้นะครับโอ้โหความแข็งแกร่งมีหมดเลยนะครับตัวนี้ก็น่าใช้อุ้ย 23M เองเหรอ อุ้ยผมมี 15M แล้วเดี๋ยวต้องไปหาซื้อแล้วล่ะนะครับค่าพลังโอเคอยู่นะฮาคิมมี่อันนี้ก็น่าจะเก่งมากแล้วล่ะนะครับผมสำหรับแบ็คขวานะครับก็ไม่ต้องละสำหรับใครซื้อไปนะครับก็หาแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ID นี้นะฮะก็เพชรแดง 1,880 นะครับแล้วก็ทางด้านของ FIFA Point ก็มีแค่1เท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะว่าเขาซื้อแบบรายอาทิตย์แล้วก็รายเดือนนะฮะน่าจะไม่ได้ซื้อไว้นะครับดูท่าแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อไว้นะครับผมอ่ะ สำหรับอันนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเห็นนะอันนี้มันจะเพิ่มตรง ที่มันจะเพิ่มสนามอ่ะ ไอ้ที่มันจะเพิ่มไอ้ตรงเนี้ยทุกคน เพิ่มไอ้ตรงสล็อตตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยของ ID นี้เขามีแค่1อยู่ใช่ป่ะถ้าเกิดซื้ออันเมื่อกี้นะครับมันก็จะเพิ่มช่องตรงนี้ให้เราสามารถใส่นักเตะได้อีกนะครับ ครับตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะ10,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับไม่แพงมากอ่ะกับค่าเคมีนะครับโอ้โหโอเคเลยครับเต็มทุกตัวนะครับแล้วก็ของ Ashley Cole ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ16นะครับโอเคเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะฮะอ่ะโอเคครับสำหรับ ID นี้เนี่ยนะครับส่วนเรื่องของราคาอันนี้ก็เดี๋ยวคนซื้อนะครับก็ไปตกลงกับคนขายกันเอานะครับผมนี่ผมก็เอามารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ยังไม่ได้ไปดูในส่วนของข้างในว่ามันมีแต้มมีอะไรบ้างลืมเลย อ่ะมาดูครับแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เขาเล่นแค่วัน2วันเองอะนะครับก็ไม่น่าจะมีเยอะอะไรนะโอ้สำหรับกุญแจนี่ก็นะครับยังไม่มีเลยด้วยนะฮะการดวลแข้งนี่ก็โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้นะครับมีอยู่600เองนะครับผมโอเคดีนะมันยังแบบยังได้อีกหลายอาทิตย์นะครับผมอ่ะยังไงก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกให้ขายนะครับเขาทำตรงนี้ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับในระหว่างที่รอคนมาซื้อนะครับอ่ะยังไงก็ไปต่อรองราคาตกลงกันเอานะครับเดี๋ยวผมกดดูโฆษณาเอาให้ด้วยนะครับผม โอ้ตรงนี้เนี่ยเก็บทุกๆ3ชั่วโมงทุกคนนะฮะโคตรเหนื่อยเลย โอเคครับสำหรับแรงค์นะครับผมนะก็โหมดดวลตัวต่อตัวเนี่ยอยู่ที่1 ล้านนะครับแล้วก็ ตัวตัวเนี่ยนะครับหรือว่า head to head ตรงนี้เนี่ยนะครับก็1ล้านเหมือนกันนะครับซึ่งนะครับหากว่าใครเนี่ยนะครับที่จะเอาไปซื้อไปนะครับผมแล้วก็เอาไปลดเวลเอาไปลด OVR นักเตะแล้วก็เอาไปเล่นในครับที่เขาเอาไปลดกันแล้วก็ไปเจอกับพวก ID สมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่นะครับตรงนี้นะฮะแต่ ทุกคนมองเหมือนผมไหมว่าโอ้โหแล้วแบบเราเขาเรียกว่าอะไรเราแรงสูงแล้วเราลด OVR เราลงไปเจอกับพวกนั้นน่ะโอ้โหนะสงสารกันนะครับที่เขาเพิ่งเริ่มนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงอันนี้ผมก็นะครับผมแต่ว่าผมก็นะตามนั้นครับผมมี ID ผมมันเท่าไหร่ผมก็เล่นไปเท่านั้นแหละนะครับผมสงสารพวกเด็กๆมันที่เพิ่งมาเล่นนะครับผมโอเคครับมีประมาณนี้นะผมถ้าหากว่าผมเนี่ยผิดพลาดประการใดนะผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ ID นี้นะครับก็วางขายอยู่นะครับยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เฟซของเจ้าของ ID เนี่ยเอาไว้ให้นะครับยังไงก็ติดต่อหรือว่าทักไปถามซื้อดูได้เลยนะครับอ่ะไว้เข้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม